คุณผู้ชมฮะให้ไปดูโบสถ์หลังหนึ่งคุณผู้ชมจ้องดูให้ดีนะฮะโบสถ์หลังเนี้ยเล็กแค่ไหนเขาบอกอาจจะเล็กที่สุดในประเทศเลยคุณผู้ชมดูแบบนี้เห็นความผิด
เหรอ
ไหนอะ
ปกติไหมไม่ค่อยเห็นแต่มุมนี้คุณผู้ชม
อ่ะ
ถ้าเทียบกับคนยืนนะ
อ๋อ
อ่าเห็นพี่คนยืนไหมฮะ
อ๋อ
ดูสิคุณ
เออเนาะ
เออเออ
เล็กไหม
เล็กจริง
<laughs> ดูมุมนี้เหมือนแบบศาลพระภูมิขอไปนะแต่ว่าพอขยายออกมาเห็นคนไหมฮะและประตูเนี่ยเมื่อเทียบกับประตูเมื่อเทียบกับคานเนี่ยโบสถ์นี้เล็กมาก
เออ
ครับ
คุณผู้ชมฮะหลังเล็กๆไซส์มินิมอลแบบนี้ไม่ใช่ศาลประจำหมู่บ้านไม่ใช่ศาลพระภูมิแต่เป็นโบสถ์เก่าแก่ของวัดสมภารฮะหรือว่าวัดร้างที่อยู่คู่ชุมชนตำบลคลองนารายณ์อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะครับชาวบ้านถือฤกษ์วันพระขึ้นแปดค่ำเดือนสามนะฮะก็เข้ามาทำบุญใหญ่ที่โบสถ์ของวัดสมภารวัดร้างแห่งนี้นะครับซึ่งตั้งอยู่ในเขตของวัดสะบาปแล้วก็อยู่ในเขตของโบราณสถานเมืองพะเนียดซึ่งเป็นเมืองโบราณที่มีอายุเก่าแก่กว่า
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย ปี
อืม
คุณผู้ชมมีการนิมนต์พระสงฆ์มารับบิณฑบาตอาหารคาวหวานที่ชาวบ้านเนี่ยต่างตั้งใจกันมาด้วยจิตศรัทธานะครับเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับทั้งบรรพบุรุษผู้ล่วงลับนะฮะพื้นที่ตัวโบสถ์ของวัดสมภารขณะนี้ที่บอกว่าอาจจะเล็กที่สุดในประเทศไทยกว้างเท่าไหร่รู้ไหมน้องดอม
เท่าไหร่ฮะ
สองเมตร
โอ้
กว้างสองเมตรยาวแค่สามเมตร
โอ้ย
คุณผู้ชมชาวบ้านบอกว่านี่แหละโบสถ์นี้เล็กที่สุดในประเทศแล้วบรรพบุรุษของชาวคลองนารายณ์นะฮะได้สร้างโบสถ์แห่งนี้ไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ครับรำลึกถึงโบสถ์หลังเก่าที่ย้ายมาจากวัดเข้าเขาถ้ำแล้วก็มาตั้งอยู่ริมคลองสะบาปในปัจจุบันนะครับ
โอ้
โบสถ์แห่งนี้เสื่อมสภาพตามกาลเวลาแล้วก็มีการบูรณะมาแล้วหลายครั้งคุณผู้ชม
คือถ้าจะเข้าไปกราบนี่เข้าได้ทีละคนเนี่ยมั้งเนี่ยพอสองคนนี่เบียดเลยนะฮะ
ใช่ฮะ นะฮะแล้วก็โบสถ์แห่งนี้เสื่อมสภาพไปแต่ว่าบูรณะขึ้นมาใหม่แล้วนะครับภายในเนี่ยที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยก็ยังคงสภาพเดิม
อืม
มีการประดิษฐานพระประธานเหมือนโบสถ์ทั่วไปครับทุกปีเนี่ยชาวบ้านจะรวมตัวมาทำบุญกันที่โบสถ์แห่งนี้เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษแล้วก็อนุรักษ์ตัวโบสถ์ไว้เพื่อเก็บไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมสืบไปนะครับและเป็นโบสถ์เหมือนมหาอุดด้วยนะคุณนะ
อืม
คือข้างหลังไม่มีทางออกนะ
เออ
ค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่า
ครับ
ครับ
เล่าข่าวว่ามีคนเอาหัวหมูเป็นร้อยหัวมาถวายแก้บน
ครับ อ่า
คุณผู้ชมเดาว่าที่นั่นเนี่ยจะเป็นยังไง
ทำไมฮะ
เออแม่นมากอะสิพี่บุ๊ค
แม่นมากเออ
แม่นฮะ
คือแม่นมากขนาดที่ว่าอันนี้เป็นชาวต่างชาติด้วยนะ
ครับ
อ๋อเหรอ
ชาวไต้หวันด้วยนะ
เอาเหรอ
เหรอ
ใช่มาวัดตรงนี้ตรงสายไหม
ครับ
วัดเกาะสุวรรณารามนี่เห็นไหมเอาหัวหมูมาเป็นร้อยหัวเอา
โอ้ เฮ้ยเขาได้อะไรไปอะ
ถูกลอตเตอรี่ดอม
โอ
ถูกลอ้ตเตอรี่ไต้หวันแล้วได้เป็นเงินไทยเนี่ยโอ้โหเป็นหลักหลายล้านเลยล่ะค่ะหัวหมูเลยต้องมาแบบนี้เห็นที่ยืนอยู่นี่ไหม
ครับ
นี่ล่ะค่ะ
เอ๊ะเราเป็นญาติกันไหม
อยากรู้จักเลยทันที
เราเป็นญาติไหม
แต่ทรงเขาเหมือนคนไทยมากเลยนะ
ใช่ใช่นี่คือในหยูไต้หวันอายุสามสิบสองปีค่ะ
โอ้ นี่นามสกุลเขาเหรอเนี่ย
ใช่เป็นแบบนี้เลยแล้วก็เป็นชาวไต้หวันนี่แหละมาที่วัดเกาะสุวรรณารามแถวๆสายไหมซึ่งอาชีพของนายหยูเขาเนี่ยคือเปิด
ครับ
ให้รับเช่าแล้วก็ให้เช่าพระเครื่องไทยร้านน่ะอยู่ที่ไต้หวันแล้วก็อยู่ตรงนี้ด้วยพันทิพย์งามวงวาน
อ๋อ
ทีเนี้ยมาพร้อมกับเพื่อนๆที่ก็มีจิตศรัทธาล่ะค่ะเอาหัวหมูมาถวายแก้บนร้อยหัวแล้วก็มีเทียน สามพัน เล่มมีขนมนมเนยผลไม้ต่างๆเพียบเลยนี่มาแก้บนหน้าพระพรหมมหาจักรพรรดิองค์ใหญ่ที่อยู่ในวัดค่ะในอยู่นะพูดผ่านล่ามบอกว่ามากราบมาขอพรจากพระพรหมมหาจักรพรรดิรอบก่อนน่ะแล้วก็กลับไปที่ไต้หวันไปซื้อลอตเตอรี่ของเขาโชคดีถูกรางวัลคิดเป็นเงินไทยเนี่ยโหหลายล้านเลย
ครับ คุณผู้ชมแต่นี่พระพรหมมหาจักรพรรดินี่สวยนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
งามนะ โอ้
เนี่ยแล้วพอ
งามมากเลยอะ
พอพอได้รางวัลแบบนี้ให้โชคให้ลาภด้วยก็เลยมาถวายตามที่บนบานเอาไว้ครั้งนี้เนี่ยนะนอกจากแก้บนแล้วคุณผู้ชมมีทำอะไรลอดใช่ไหม
นี่ฮะ ใช่ฮะ
อ๋อ
เออนอกจากเดินลอดใต้ท้องพระพรหมแล้วเนี่ยก็ยังมีการสุ่มหยิบลูกปิงปองของทางวัดเพื่อนำกลับไปเสี่ยงโชคโอ้กะว่าโชคต่อโชคบุญต่อบุญนั่นแหละลอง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 ฟังเสียงในอยู่หน่อยค่ะ
ครับ
票这样子，中了一点。
อ๋อ อ๋อ โอเคครับคือตอนนี้ผมได้สัมภาษณ์ทางคุณหยีนะครับก็แกบอกว่ามาเนี่ยก็คือว่าเพราะศรัทธาของพระอาจารย์นะครับแล้วพอดีแกมาไหว้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แล้วได้สำลิดผล นะครับได้สำลิดผลก็คือถูกรางวัลใหญ่
ไต้หวันครับ
ใช่ไต้หวันอ๋ออยู่ไต้หวันนะครับ
对对对。
เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ อ่ะถืออ่ะเอาบอกเลยครับบอกเลย บอกเลยบอก
เขาตะโกนว่าอะไรนะ
คือ
อ๋
รวย
ตอนบอกเลขก็ไม่เท่าไหร่นะศูนย์เจ็ดเก้าแต่พอบอกรวยเนี่ยโอ้โหเสียงดังเลย
อ เออ ใช่
โอ
เออ
ใช่ก็นี่แหละอยากที่จะต่อโชคลาภนะคะซึ่งท่านเจ้าอาวาสวัดเกาะสุวรรณารามพระครูรุ่งแสงบอกว่าพระพรหมมหาจักรพรรดิองค์ใหญ่องค์นี้
้ ครับ
ครับ
อุ้ยสูงต้องแปดเมตรน่ะ
อ่าฮะ
โอ้
สร้างขึ้นตามที่เห็นในฝันนะ
ครับ
แล้วใช้เงินในการก่อสร้างเนี่ยสิบกว่าล้าน
อื้อฮือ
โอ้
กลายเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวไทยเอง
ครับ
แล้วก็ชาวต่างชาติที่บินมาเนี่ยเพื่อมากราบไหว้ขอพรแบบนี้เนี่ยนะคะ
เนี่ยสาธุนะ
แล้วดูสิ
ครับ
องค์พระพรหมงามมากเลยอะ
ใช่
ถ้าช้างเอราวัณสามเสียนก็งามมากนะ
แล้วดูพี่มุกคิดดูคือพอลอดใต้ท้องช้าง
เออ
เอ่อสามเสียน
ครับ
เออ
คือเขาก็เชื่อกันแหละ
ใช่
ใช่
เนาะ
ขนาดต่างชาติยังศรัทธาเลยอะ
เออ
เออ